สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่าวันนี้ผมมีอ่าเฟอร์นิเจอร์นะครับอ่าเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้พับขนาดเล็กนะครับ เอาไว้ใช้อ่านั่งทำงานนะครับอ่าบนบนพื้นนะครับ นั่งบนพื้นหรือว่าบนเบาะนะครับ หรือบนที่นอนก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่าอยากจะใช้วางบนพื้นนะครับ บนพื้นนะครับอ่าอันนี้จะเป็นโต๊ะพับนะครับ อ่าจากที่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีอ่าสีลายสีดำนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านใต้อ่าก็จะเป็นขา อ่าจะเป็นขาก็สามารถง้างออกมาแบบนี้นะครับ ง้างออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้ จะเป็นที่ที่เสียบ อ่าตัว ตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถเอาไว้วางแท็บเล็ต เอาไว้วางมือถือได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ที่รองแก้วนะครับ อ่าเป็นที่รองแก้ว ก็คือ หรือว่าใส่ขวดน้ำก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น วางขวดน้ำไปแบบนี้นะครับ หรือว่าเรามี เรามีมือถือนะครับ เอามือถือ เอาไว้ เปิดดู YouTube นะครับ หรือนั่งทำงานนะครับ เพราะว่าอันนี้จะมีขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ สามารถเอา แท็บเล็ตใส่เข้าไปได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้เปิดดูคลิปไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ ได้นะครับ จะวางแนวขวางก็ได้นะครับ จะวางแนวขวางแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใช้มือถือทดลองนะครับ อ่า ส่วนด้านข้างนะครับ ก็ อ่าเอาไว้ เสียบปากกาได้นะครับ อ่า หรือว่าเอาไว้เอาไว้วาง อ่าที่เป็นรูเสียบตรงนี้นะครับ เอาไว้วางอุปกรณ์ได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ ถือว่า อ่า มีขนาด เหมาะสมเลยนะครับ อันนี้ผมวางเอามือวางให้ดูนะครับ ถ้าเรา เอาไว้ทำงานนะครับ เปิดโน้ตบุ๊กหรืออะไรนะครับ อ่า นี่ไหมครับ เปิดหนังสือทำการบ้านอะไรครับ สามารถ อ่า ใช้ กับบุตรหลานนะครับ หรือว่า อ่า ลูกๆที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ต้องเรียนหนังสือออนไลน์นะครับ แล้วก็ อ่า ต้อง เรียนออนไลน์นะครับกับคุณครู อันนี้ก็ตั้งแท็บเล็ต ตั้งมือถือไว้ นะครับ แล้วก็ อ่า เขียนหนังสือจดบันทึกอะไรต่างๆนะครับสำหรับตอนตอนที่คุณครูสอนนะครับ อันนี้ก็เอาไว้วาง อ่า แก้วน้ำนะครับนะครับอ่าแก้วน้ำ น้ำอัดลม น้ำหวานนะครับอ่าหรือหรือนมก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเด็กๆก็ ทำงานไปด้วย ดื่มน้ำไปด้วยนะครับ ทานขนมนะครับ ก็มีพื้นที่ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็วางได้พอดีนะครับ แล้วก็ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับวางเมาส์นะครับ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับการวางวางคีย์บอร์ดนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กจะพอดีนะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีคีย์บอร์ดในตัวแล้วก็มีเมาส์ตรงนี้ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากได้เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ไปใช้งานก็ทัก อ่า คอมเมนต์ใต้คลิปตรงนี้มาได้นะครับ อ่า อ่า ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆติดตามรับชมคลิปนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ